Happy birthday นะจ๊ะน้อง Eydis เย้ตะโนน Eydis ครับมีแค่นี้เนื้อหาคลิปมีแค่นี้ครับ <laughs> ยังมาวันเกิดย้อนหลังเย้ ครับก็สำหรับคลิป LPT5 มีแค่นี้นะครับช่องไม่ได้ล้างนะครับพอดี ทำหาคลิปเล่นอยู่กับช่วงเคลียร์การบ้านใกล้จะปิดเทอมละ ก็ เปิดด้วยคลิป Happy Birthday น้อง Eydis จากเกม Solar Light Station เลย Rising Steel เลยกัน <laughs> ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> ก็แค่นี้แหละครับใครกดเข้ามาดูก็ขอบคุณมากครับติดตามด้วยนะจ๊ะไปละไปละเย้ Happy Birthday น้อง Eydis บ๊ายบายวิ เอ้ตู้นี้ต้องเอาให้ได้เว้ย โอ้ยดังไปดังไป อยู่ไหนเนี่ย <gasps> Yes <laughs> เย้ นอนตัวเล็ก ตัวเล็ก <laughs> ได้แล้ว ตัวเล็ก
私の美貌が気になるの？
เย้ได้ตัวเล็กเอ๊ะแต่นอน
研ぎ澄まされた私の技、受けてみなさい。
โอเค โอเค <laughs> skip เย็นตัวเล็กโอเค <laughs> เก็บผิดแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กริ้วริ้ว โอเค
この服は、呆れるくらい使命を終えたの。
เออ
報奨も遠慮せずに受け取っておきなさい。
เย่ตัวเล็ก
いや、待って、交換してやらんでもない。
นี่บอกว่า โอ้ยได้อยู่